พลังจักรพรรดิสวัสดีค่ะ พลังจักรพรรดินะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงรายการนิดหน่อยนะคะ คือช่วงพลังจักรพรรดิชวนไปกินนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นพลังจักรพรรดิชวนเข้าครัวนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้นะคะ การไปทานอาหารนอกสถานที่ก็ถือว่ายังไม่สะดวกละค่ะ และมวยก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังคงทำงานกันที่บ้านนะคะ ทีมงานพลังจักรพรรดิเองส่วนใหญ่เวลาเราจะไปถ่ายทำที่ไหนนะคะ เราก็จะทานข้าวไปจากบ้านค่ะ เราก็ต้องเซฟตัวเราไว้ก่อนนะคะ พลังจักรพรรดิจึงชวนเพื่อนๆญาติธรรมทุกท่านเข้าครัวกันดีกว่านะคะ สวดจักรพรรดิไปด้วย ทำกับข้าวไปด้วย อาหารออกมาอร่อยมากไม่ต้องพึ่งผงนัวกันเลยทีเดียวเชียวค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ต้องพิสูจน์ค่ะ ค่ะ ว่าแล้วเราก็ไปลงมือทำกันดีกว่านะคะ
พลังจักรพรรดิสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆเข้าครัวทำน้ำเงี้ยวภาคเหนือนะคะ ที่เป็นที่รู้จักที่ใครหลายๆคนที่มาจังหวัดเชียงใหม่ต้องมากินน้ำเงี้ยวที่เชียงใหม่นะคะ วัตถุดิบพริกแกงน้ำเงี้ยวนะคะ ก็จะมีกระเทียม หอมแดง แล้วก็ถั่วเน่านะคะ ถั่วเน่าก็คือกะปิของภาคเหนือค่ะ แล้วก็พริกเม็ดใหญ่ พริกเม็ดเล็ก รากผักชี กะปิ เกลือ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ
พอเราเก็บดอกงิ้วมานะคะ ดอกงิ้วเนี่ยปีหนึ่งเขาจะบานแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ พอเข้ามีนาก็จะหมดแล้วนะคะ ค่ะ แล้วมวยไม่ได้เกิดที่ภาคเหนือค่ะ แต่ว่ามวยได้ศึกษาแล้วก็ไปเรียนรู้ภูมิปัญญานะคะ พื้นบ้านนะคะ แล้วก็มวยมีความรู้สึกรักและภูมิใจในภูมิปัญญาพื้นบ้านนะคะ แล้วก็รักในความเป็นล้านนาค่ะ ก็เลยอยากจะเก็บภูมิปัญญาตรงเนี้ยเอาไว้ให้ลูกหลานจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ สืบไปจะได้ไม่หายนะคะ เพราะว่าอาหารนะคะจริงๆแล้วก็คือยารักษาโรคของเรานั่นเองนะคะ อันนี้พอเราเก็บมาเสร็จนะคะ เราก็จะเอาขี้ตาออกนะคะ ขี้ตาออก ค่ะ เอาขี้ตาออกเสร็จนะคะ แล้วเราก็บางคนเขาก็จะฟาดกับมือนะคะมวยว่ามันเจ็บมวยก็เลย <laughs> ดึงแบบนี้ดีกว่านะคะ ดึงแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ เขาก็จะมีแต่ละยอดของเขาเราก็เด็ดอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ นี้เราก็เอาไปตากนะคะ ทำไมมวยถึงชอบดอกงิ้วนะคะ เพราะว่าดอกงิ้วเนี่ย ตรงนี้เขาจะมีเกสรข้างในนะคะ เอาออกนะคะ อันนี้แดงๆเนี่ยนะคะ เอาออกนะคะ ค่ะ ดอกงิ้วนะคะ เขาจะมีสรรพคุณทางยาเยอะมากเลยค่ะ เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านและได้รับรองถูกต้องทางวิชาการจากโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะคะว่า เป็นยาจริงค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่ทั้งรากต้นใบดอกเลยนะคะ แต่ดอกเนี่ยคนนิยมนำมาทำอาหารกัน เพราะว่ามันเป็น ผักพื้นบ้านแล้วก็เนี่ยค่ะ เอาเกสรออกนะคะค่ะ โดยเฉพาะตรงเมือกเมือกนะคะ เวลาเราเด็ดนะคะ ก็จะมีเมือกตรงนี้นะคะ เขาเรียก น้ำหวานของดอกงิ้วค่ะ คนโบราณบอกว่า ผู้หญิงที่คลอดลูกใหม่ๆนะคะ ก็ให้ดูดน้ำหวานตรงนี้นะคะ จะได้ทำให้ เขาเรียกว่ามีน้ำนมนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะนะคะ หรือ กินอาหารไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ตรงน้ำหวานดอกงิ้วนะคะ เขาจะเป็นยาเคลือบกระเพาะอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เราเจริญอาหารด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเด็ดให้เสร็จ แล้วเราก็นำไปตากแห้งนะคะ แล้วเราก็จะนำมาใส่ใน น้ำเงี้ยวของเราค่ะ ค่ะ พอ เราตำพริกแกงเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอามา ผัดให้หอมนะคะ กะปินะคะ ถ้าใครไม่ชอบเหม็นคาวอะไรเงี้ยนะคะ ก็เอาไปย่างนะคะ ส่วนถั่วเน่าก็นำไปย่างไฟก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะมาตำนะคะ พอน้ำพริกหอมนะคะ ที่เราใช้กระทะทองนี้มวยก็อยากให้รู้ว่าเราผสมผสานนะคะ ไทยพื้นบ้าน ไทยภาคกลาง แล้วก็ไทยร่วมสมัยนะคะ ค่ะ พอน้ำพริกหอมแล้วนะคะมวยก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไป เนื้อสัตว์นี่ รุ่นแรกๆนะคะ ก็จะใช้ หมูนะคะ แต่ช่วงนี้พอดีหมูแพง แล้วก็มวยก็คิดว่าไก่ก็จะสะดวกกว่านะคะมวยก็เลยทำเป็นน้ำเงี้ยวไก่นะคะ เป็นไก่บ้านค่ะ เราคั่วหอมไก่สุกแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ในหม้อน้ำซุปที่เราต้มโครงไก่เอาไว้ค่ะ เป็นน้ำซุปนะคะ เลือดนะคะ ซื้อมาจากตลาดเราต้องลวกก่อนนะคะ ลวกแล้วเราถึงจะนำมาใส่นะคะ ใส่มะเขือส้มนะคะ เป็นมะเขือส้มเมืองนะคะ เขาจะให้หวานเปรี้ยว พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ อันนี้ม้วยใส่ประมาณ 30 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายม้วยใส่อย่างละ 15 กรัมค่ะ จะได้ความกลมกล่อมนะคะ ความหวานกลมกล่อมไม่ปี๊ด ค่ะ แล้วก็ที่น้ำพริกแกงเป็นสีแดงอย่างนี้นะคะ ก็เกิดจากการที่เราใช้พริก2อย่างอะค่ะ พริกสีแดงให้ความเผ็ดนะคะ เม็ดเล็ก แล้วก็สีสวย สีแดงสดก็คือพริกเม็ดใหญ่ค่ะ ให้สีสวย แต่ว่าไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะ ค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ อันนี้คนภาคกลางนะคะ แม่ม้วยบอกว่าเวลาทำกับข้าวนะคะ ถ้าเดือดตรงกลางนะคะ แสดงว่าอร่อยค่ะ ค่ะ ขนมจีนนะคะ ถ้าใครกินแล้วไม่สอดท้องนะคะ คนภาคกลางก็แบบสอดท้องเพราะม้วยเป็นค่ะ มันจะเสียดเสียดเวลากินขนมเส้นที่แบบ ขนมจีนนะคะ ขนมเส้นภาษาเหนือ ขนมจีนที่เราไม่ได้ลวกน้ำร้อนนะคะ นี่ม้วยก็จะลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ ป้องกันคนที่สอดท้องอะค่ะ เหมือนเราก็ลวกขนม ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ พอเดือดแบบนี้นะคะ เราก็ตักขึ้นเลยนะคะ หรือบางคนถ้าไม่สะดวกที่จะลวกนะคะ ก็ใช้นึ่งก็ได้นะคะ แต่ม้วยชอบที่จะลวกเพราะว่าเราจะได้ล้าง เผื่อบางเจ้าเป็น เส้นขนมจีนหมักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้ล้างออกไปเลยค่ะ รัตน ญาณ มณีโนภรัต สีสาหาสาสุธา